แต่มีเวลาให้ตามอีกเยอะนะ ลูกเดียวยังไม่ห่างเท่าไหร่อะแต่ว่าลูกนี้โดนลุมสองแล้วก็โดนแย่งไปได้ แล้วจะไม่ว่าอะไรยิงลูกนี้ triple save เลยอะ
เป็นเซฟของบีนะครับ ได้เตะมุมครับ สกอร์ 3-2 ใช่ไหมฮะ
ครับผม
โอ้โห12 สัตว์นี่หนีแล้วหนีอีกนะดูว่าจะหนีพ้นหรือเปล่าครับ
ฮะ แล้วจังหวะชุลมุนลูกนี้ยังได้เตะมุมอยู่ฮะอาวุโส
แม่ง เย่ แต่มันอร่อยจริงนะยัง
เอ้า
ตีเสมออีกแล้วครับ
ตามมาอีกแล้ว
โอ้โห3 ครั้งแล้วนะฮะ แม่3 ครั้งแล้วนะโอ้โห อะไรครับเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นครับ 12 สัตว์ นั่นมันเกิดอะไรขึ้นครับ12 สัตว์มันหนีไม่พ้นขว้างงูไม่พ้นคอครับ
อาวุโสนี่เหมือนอะไร
โอ้ โห
หนีอีกแล้วอะ12 สัตว์อะ
4-3 อีกแล้วอะไรวะเนี่ย
นี่มันอะไรกัน
ล็อกยิงอย่างสวยเลยครับลูกนี้ฮะแต่ว่า
กดด้วยซ้ายอะหายไปเลยลูกนี้ เอาว่าอาวุโสเอาหน่อยอะยังตามได้นะลูกเดียวนะ
กลับมาตั้งกันที่เอ็มครับ
มาเป้ ยกยาวมาลูกนี้ เรียบร้อยเลยอะ
อะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ย อาวุโสเคนี่ทุกทีเลยนะมันอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย เข้าเฉยเลยพี่เป้อะ
พี่เป้บอกกูก็โยนไปนั่นแหละ
กูยังงงอยู่เลยเข้าด้วยเหรอลูกเมื่อกี้
โอ้โห โอ้โหสุดยอดเลย
อย่างนี้ก็ได้อะ
หนีไม่พ้นจริงๆนะดูเนี่ย4 เท่าอีกแล้วครับ
เอาใหม่เอาใหม่อะมีเวลาให้สนุกอีกเยอะนะ
12 สัตว์บอกว่ากำลังคิดว่าจะนำแล้วจะผ่อนเกมแล้วไปแข่งต่อแท้ๆกูเหนื่อยอีกแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่อ้าวแล้ว ลูกนี้อยากได้อยู่
นี่12 สัตว์เดี๋ยวไปแข่งต่อนะฮะถึงทุ่มหนึ่งนะฮะ
บอกเลยว่าฟิตมากนะทีมนี้ ยกมาลูกนี้ก็ยังโหม่งสกัดไว้ได้แล้วพี่เอ็มก็โหม่งทิ้งออกไปเลย ไม่มายังได้อยู่
แหม่
จับหลอกแล้วออกไปซ้าย ยังไงฮะยังโยกเข้ากลางมาไปไม่ได้ฮะถ่ายมาทางขวา ลงข้ามไปซ้ายโดนหม่งสกัดออกมาโดยพี่เป้ฮะ แล้วลูกนี้ตัดบอลสวย ยังไงฮะยังได้อยู่12 สัตว์12 สัตว์ล็อกสวยฮะแล้วถ่ายไปซ้าย
ยัง
ยกไหมลูกนี้หักแล้วยิง
โอ้ย นี่เนี่ยหนึ่งของแท้11นี่
อ๋อ
นี่ตัวจริงฮะเมื่อกี้หนึ่งปลอมฮะ
เมื่อกี้ตัวก๊อปปี้ฮะ
ไอ้ตัวใส่สูตรเข้ามาครับ
อันนั้นตัว edit นะ
edit ใช่ edit
โอ้โหเดี๋ยวชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยฮะหิวมาจากไหนฮะ นพมาศจากชุดใหญ่เลย
นี่ขนาดมันกินนะถ้ามันไม่กินจะเป็นยังไงฮะ
ขนาดว่าเขาเลี้ยงนะ ยังจะกินอีกอ่ะ
น้องนพมาศเขาพยาธิใบไม้ตับเยอะครับ
แซวเล่นนะ บอกว่าทีมงานเราน่ารักนะพี่ปี้ก็น่ารักนะ
เขาแซวได้นะ
ฮะ ผมปั่นเขาประจำนะบอกไว้ก่อน ฮะ
น้องเขาเคยทำงานกับหมีแพนด้ามาก่อนนะฮะ
ฮะ
แล้วก็มีต้นไม้ไผ่เป็นไอดอลนะฮะ
ฮะ
หุ่นเหมือนไม้ไผ่เลยนะฮะ เดี๋ยวกูโดนพูดวันนี้แฟนก็มาด้วย
ล้อเล่นนะล้อเล่น
น้องมันมีความอ่อนน้อมนะเขานามสกุลอ่อนน้อมนะ
ฮะ ครับผม
นพมาศอ่อนน้อม
ครับ
ฟรีคิกครับ
ยกมาอีกลูกนี้เกือบเข้าฮะ
ถ้าหนีไปอีกน่าจะสนุกครับ
ตามกันมันเลยคู่นี้
เกมมันชอบแบบทำให้ผมเสียทางช่วงคู่ท้ายครับ
เอาละตั้งกันใหม่12 สัตว์
มาที่ตัวอีดิทครับ วันนี้
เบิร์ดสับขาหลอกไม่ผ่านพี่เอ็ม แล้วสวนแล้วอาวุโส
เบิร์ด
อาวุโสยังไงอ่ะเฉียงแม่แต่ยังได้อยู่
เบิร์ดนี่รีบวิ่งลงมาเลยเนี่ย
กลับมาเซตกันใหม่ที่ตัวอีดิทของอาวุโส
ดูทิ้งออกมาไม่ผ่าน
แล้ว ยังไปล้วงมาได้ฮะ
วันนี้ดูท่าว่าแผนถนอมแรงของทางด้าน12สัตว์จะใช้ไม่ได้ผลนะครับ
คงจะไม่ได้ใช้ฮะ
คงจะต้องหมดแรงแน่นอนครับ
เฮ้ยเล่นพี่เอ็ม พี่เอ็มลากจี้มาคนเดียวเลยโอ้โหไม่รู้กันกับเพื่อนนะเปลี่ยนตัวเลยอะ
วันนี้พี่นิกไม่มานะฮะ ผมก็แซวชิบหายเลยนะนึกว่าพี่นิกมานะครับ
รอสักครู่หนึ่งนะ
นั่นแหละครับเอาบีบลงไป
ครับ แล้วลากขึ้นมาทางซ้าย เปลี่ยนมาทางขวาเจ้ากาย แล้วล็อกเข้าในได้ด้วย
ตัวอีดิทมาอีกแล้ว
แล้ว ให้กายลูกนี้ยังไม่เข้าอ่ะ
โอ้ ปฏิเสธโดยผู้รักษาประตูหรือเปล่าครับยิงออกไปเองเลยครับ
ยิงออกไปเองนะเจ้ากายอ่ะ
โอ้ ที่อื่นมีเยอะแยะครับไม่เอาครับ
ยิงเข้าหน้าต่างอ่ะ
นั่นแหละครับ
เขาบอกว่าเขาชอบหน้าต่างอ่ะ
เฮ้ย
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 เฮ้ยแซงจนได้อ่ะอาวุโสอ่ะ
เอา เอา เอาแล้ว
เอาแล้วชี้หายแล้ว
เอาแล้วครับเอาแล้ว
ชี้หายแล้วนะ 12 สัตว์นะ
เอาแล้ว เอาแล้ว
งานงอกฮะ นำอยู่หนึ่งก็โดนแซงเฉยเลยฮะ
ยิงไปคนเดียว3ประตูด้วยนะแต่ว่าชุดไม่พร้อม
ผมไม่พอมันเราไม่แจกฮะ
ใช่ครับแอนตาซินไม่แจกครับ
อันนั้นแตกนะพี่
ไอ้เบนรู้จักจอนชาวไร่ปะ
ฮะรู้ฮะ
รู้จักเหรอ
รู้
โอ้สุดยอดเลย มีป่ะเดี๋ยวนี้
พี่เห็นผมใสๆอย่างเงี้ยผมก็รู้เยอะแล้ว
มีไหมมีเว็บจอนชาวไร่ไหม
ไม่ดีมาก
ไอ้เต๋ารู้จักดีนะจอนชาวไร่ ใครไม่รู้จักจอนชาวไร่นี่มากระซิบถามผมนะ
ฮะ
ว่าเขาเป็นใครนะ
ครับ
จอนชาวไร่
แล้วลากเข้าในมาลูกนี้ยังได้อยู่ฮะ ไปไม่ได้กลับมาเซตกันใหม่12สัตว์ สายลงขวาให้มากลางวันทูแล้วยัดมาลูกนี้
โอ้โห
เพื่อนสกัดออกมาเท่ากายฮะ
ไม่จังหวะเข้าทำของ12สวยเลยครับ
เข้าทำสวยนะแต่ว่าจังหวะสุดท้ายยังไม่คมพอ
เมื่อกี้แบงค์นี่คอสบอลมาอย่างดีเลยครับ
เท่ากายนึกว่ากองหลังอาวุโสเมื่อกี้ เอาละยังไงกายเล่นวันทูมาก็ตามไปเล่นต่อไม่ได้ โยกมาลูกนี้เอ้ย
ในวันนี้ดูเหมือนบีไม่ค่อยมั่นใจเลยนะ
แต่ครึ่งแรกทำหน้าที่ได้ดีนะ
นี่ไงฮะโอ้โหบินปัดสวยครับ
แต่ครึ่งแรกก็ทำหน้าที่ได้ดีเลยนะเจ้าบีฮะ
จริงผู้รักษาประตูนี่เป็นตำแหน่งที่ต้องใช้ความ มั่นใจมากกว่าฝีไม้ลายมือนะพี่ เตะมุม ยังเป็นทางด้าน12 สัตว์ปั๊มกันอยู่ครับ ตั้งเตะขึ้นมาครับ
แล้วยังไงฮะหลุดมาได้ด้วยแล้วให้มาตรงกลางเรียบร้อยตามมาได้อีกแล้ว12สัตว์
โอ้ เกมมันสนุกจริงๆฮะคู่นี้ฮะ
หมายเลข4เจ้าเฟิร์สอะ มาอีกแล้ว5-5ใช่ไหมตาตา5-5แล้วนะ
เบิร์ดนี่ยิงไป2ลูกแล้วนะ
ไม่ใช่หวยงวดนี้นะแต่เป็นสกอร์นะ
เบิร์ดกับเติ้ลนะยิงไป2เม็ดนะ เป้ช้าไม่ได้ครับ
ยากหรือเปล่าแต่ยังได้อยู่มาที่เอ็ม ถ่ายออกมาแล้วตัดมายังดักไว้ได้อยู่12
โอ้โห
ตัดสวนแล้วฮะ ยังล็อกอยู่ถ่ายออกมาขวา เบิร์ด ไปเองแล้วลูกนี้เรียบร้อย
สุดยอดเลยครับ12สัตว์ครับ ผัดกันนำอีกแล้วฮะเอาเลยฮะ
เป็นใครยิงนะตาตา
เป็นสกาย29สกาย
สกายฮะ
มีกายกับสกายนะครับ
ท้องฟ้าฮะ
ลูกเมื่อกี้
แล้วจะไปเองก็ไปไม่ได้แล้ว12ตัดตอนนี้เครื่องติดแล้วฮะไม่ได้เลยฮะเสียบอล
นี่สองทีมนี้แข่งบอลการกุศลกับเราอยู่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เลย
นี่มันยิงกันกระจายเลยครับ คือประตู ของ
แล้ว
ทีมไม่ได้ไม่เหนียวนะเหนียวนะ
เหนียวฮะพี่แต่จังหวะสุดท้ายทั้งสองทีมที่จบคมมากฮะ
มีพื้นที่เยอะเลยครับ พี่เป้
เป้ หลอกสวยแล้วมาพี่เอ็มล็อกไปไม่ได้คือหลังมาพี่เป้โอ้ยังได้อยู่ เอ็มแต่ลอดดาบให้มาแล้วลูกนี้ยังไงโดนสกัดไว้ได้
เฮ้ยโอ้โห
สกิล เหลือเลย
ตัวนี้นี่ทำไมไม่รีบเอามาเล่นนะเล่นดีนะคนนี้เลย
ความสามารถอย่างนี้เล่นดีหนึ่งสบายเลย
เล่นดีนะ เล่นอย่างนี้นี่ ผู้เล่นบางคนอาจจะตูดด้านได้เลยครับ นั่นเราไม่ได้แต่งเพราะว่าแต่งตัวไม่เรียบร้อย
ครับ
ไปมาทางขวาครับ
ไปไม่ได้เหมือนกันนะ12ได้
อันนี้นี่เทพ FM นะตัว edit
ตัวดี
ใครลง FM เป็นมาลงให้ผมหน่อยฮะผมอยากเล่นมากเลยฮะตอนนี้
ลงมาอย่างออกมาตัดไม่ได้ลูกเสาโตแล้วออกบอลไวมาเลย พอ ไปไม่ได้ฮะคือน้องเอ็ม ไปหาเป้ โยกยาวมาอีกแล้วหรือเปล่าฮะ
นี่ตั้งใจเจาะตรงนั้นเลยนะ วางบอลยาวๆ อาวุโสเคเริ่มมองหาตัวช่วยข้างสนามนะ แบงค์
ให้กลับมาเบิร์ดลูกนี้ super save มา
เซฟด้วยขาเลยครับ
แล้วยังล็อกอยู่แตะซ้ายขวา ให้ออกมาพอสแล้วยังจับอยู่ลูกนี้ก็ยังเขี่ยวไปได้12สัตว์ เปลี่ยนตัวนะอาจารย์
คืออาวุโสเคนี่จะมีพลังหนุ่มครับที่เป็นตัวขับเคลื่อนบอลนะแล้วก็ พลังแก่ครับ
อย่าเรียกแก่ครับเรียกพลังเก่าอะ
ใช่ เป็นตัวภาระทีมนะ
เรียกพลังเก่าอะ คล้ายๆคล้ายๆกันนะ
วางบอลไปไกลเลยนะ
รู้สึกทีมร่วมบุญนะจะมีการโยนกันข้างสนามฮะ
ยัง โอ้โห ยิงเต็มข้อเลยครับยังไม่ผ่านแนวรับเลย ทุ่งพระบาท12 ศาสตร์ เลี้ยงมาเดี่ยวเลยครับ
อ่ะ
ได้ฟาวล์แล้วครับ อาจารย์บอกอยู่มองอยู่นะฮะ ครับตรงนี้ กาย มาก มากจังหวะไปนิด เปล่า ไม่ ก็ นั่นแหละครับ โอเค ผมรบกวนนั่งดูได้ไหมครับ
อ่ะ
เดี๋ยวให้ยืนได้คนเดียวได้ไหมฮะสำหรับ 12 สัตว์นะฮะ
ครับ รบกวนเข้าสนามมานั่งดูนะ
เนี่ยครับนั่งดีกว่า
อาจารย์เปลี่ยนตัวอาจารย์
ให้ยืนได้
ยืนคนเดียวดีกว่าแล้วมันจะขวางลายผู้ตัดสินนะ ดูว่าจังหวะนี้จะมีทีเด็ดอะไรหรือเปล่าฮะ
โอเค โอเคมาก
วันนี้เจ้าตัวอีดีตัวนี้นะซัดฟรีคิกสวยๆเราดูไปแล้วนะ
โหดูครับ
แล้วไหลมาเล่นลูกเปิดอีกทีเรียบร้อยนะ
เรียบร้อย โอ้โหพี่อาร์ต
โอ้ อีกแล้ว
พี่อาร์ต ตามตีเสมออีกแล้วครับโอ้โห
เอา เสมออีกแล้ว6-6อ่ะ
ผมพูดตรงๆเลยครับวันนี้ถ้า
ใช่
คือถ้าจบกันไปแบบมีผู้แพ้ชนะคนแพ้ไม่เสียใจเลยนะ
หมอเล่นสนุกมากนะทั้งสองทีมนะ
ใช่ครับ คือยิงกันบ้าเลือดเลยครับ นั่นแหละครับ12 สัตว์ส่งพี่หนุ่ยลงไปแล้วนะ จะเพิ่มอายุของทีมให้มากขึ้นครับพี่หนุ่ย
เพิ่มค่าเฉลี่ยผู้อาวุโสนะ
ใช่ครับ บอกอาวุโสเลยอายุเยอะเดี๋ยวเอาหนุ่ยลงไปเล่นหน่อยดิจะได้สูสีหน่อย
แล้วให้มาตรงกลางพี่หนุ่ยได้บอลหรือเปล่าไม่ได้แต่พี่เป้ล็อกออกมาสวย ยกข้ามมาลูกนี้ถึงผู้รักษาประตู
ปล่อยให้บีเล่นเลยครับ เอาแล้วตรงนี้
แล้ว
ไฟเลยฮะไม่
ล็อกเข้าในได้ด้วยล็อกอีกทีนึงติด
โอ้
แล้วพี่เป้ยังแซงไว้ได้มาเบิร์ดใส่ก้อยลูกนี้ยังบินเซฟออกไปได้อะ
โห ประตูนี่ลีลาดีจริงถูกใจจริงฮะเหนียวจริงฮะ
ยิงดีแล้วผู้รักษาประตูยังไม่พลาดนะ
เก็บบอลไว้ได้ไหมครับไม่ได้ครับ
ไม่ได้ฮะ
ประตูนี่บินกระจายเลยครับ นี่เขาไปมี academy หรือเปล่าครับมีแมวมองหรือเปล่าสเกลครับ มีอะไรแปลกๆให้เราเห็นเสมอครับเบนนะ
ทีมจอมเซอร์ไพรส์ทีมนี้
คือถ้า ลงตัวนี่ชุดการแข่งขันได้พร้อมนะแล้วก็ ลงทะเบียนกับเราด้วยนะครับอันนี้มันท้ายฤดูกาลแล้วครับเราก็เลยแบบ แล้วมันแมตช์มันคือทั้งสองทีมไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วอยู่แล้วถูกไหมเราก็เลยไม่ซีเรียสนะครับ
ใช่ฮะ ลูกนี้ ฟาวชัดเจนนะดีนะขอโทษพี่เขาฮะ
แนะนำใบเหลืองครับ
แต่มาเป็นใบเหลืองฮะ
แนะนำนะครับก็อย่างที่บอก
ครับ
ลงทะเบียนให้เรียบร้อยครับแล้วก็
ฮะ
ฤดูกาลหน้าผมว่าถ้าอาวุโสมีเด็กๆมาอีกตัวหนึ่งสองตัวนะ
ผมว่าสนุกนะD2อ่ะ
D2 สบายๆเลยอ่ะ
บอกเลยว่าสนุกแน่นอนนะ
ผมว่าอยู่ครึ่งตารางบนเป็นอย่างน้อยครับ
แต่ดูตรงแล้วมีประมาณ 3-4 ทีมตอนนี้ลุ้นขึ้นมาเล่นดิวิชั่น 1นะ
ใช่ครับ
แล้วยิงลูกนี้พี่เป้ทางอกออกมา
แต่มันแปลกนะฮะ
ฮะ
ไอคนที่อยู่ 3-4 ทีมข้างบนไม่ค่อยอยากขึ้นไปนะฮะ
ทำไม
บอกว่ากูเอาตำแหน่งเดียวได้ปะ นะ
ผมอยากลงอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อยากลงมาเล่นเลย
สำเพ็งนี่บอกเลยนะฮะบอกถ้าผมติด1 ใน 3ผมขออยู่2เหมือนเดิม ไม่ดีนะแม่ผมบอกชื่อทีมไปด้วยเมื่อกี้
เอาละเปิดยิงลูกนี้ super save อีกแล้ว
โอ้โห ประตูนี่เล่นคุ้มค่าตัวเลยครับ
จ้างด้วยอะไรเนี่ยทำไมมันทุ่มสุดตัวขนาดนี้
น่าจะเป็นน้ำโค้กครับ
แล้ว12 สัตว์ยังได้อยู่ เติ้ลจิ้มอัดไปเลยฮะ
ประตูนี่เล่นดีจริงฮะ
คือถ้าไม่ได้ผู้รักษาประตูนี่รู้สึกโดนเยอะนะอาวุโสนะ
คือบีก็เซฟนะแต่ประตูนี่เซฟกว่าของอาวุโสครับ
แล้วโดนล้วงบอลมาได้ล้วงที่บอลแล้วยังไงเต้น
ไม่ได้
ยิงไม่ตรงกรอบอีกแล้ว
คือกับทีมที่แผงหลังอาจจะไม่ได้เหนียวแน่นอะไรครับมันก็ต้องวัดกันที่ประตูเนี่ยแหละครับ ประตูดีก็ช่วยทีมได้เยอะครับ แต่ไม่เคยมีประตูไหนไม่เคยเสียประตูนะครับ
ฮะ แล้วลูกนี้
ฟาวล์ครับ
ฟาวก่อนนะ
ไปขนุนนะฮะ
เป็นเร็วได้นะถ่ายบอลออกมาขวาล็อกเข้าใน
ตัวนี้อีดิตจริง
ล็อกอีกแล้วฮะแล้วโดนลุมสองหรือเปล่า
ๆโอ้โห
ยังเอาตัวรอดไว้ได้ฮะ
อีดิตมาแล้วตัวนี้
แล้วยังไงเต้นจับบอลไม่ได้ฮะ
ดู12 สัตว์ก็มีการบ้านต้องกลับไปแก้ครับในเรื่องของการเสียประตูง่ายครับ
อยากรู้
วันนี้อาจจะโดนง่ายไปสักนิดนึงครับบางลูกครับ
เพราะแม่งโคตรแข็งเลย
ยกข้ามมาอย่างโมงออกไปได้
ออก
ออกไปแล้วนะ
ซ้ายขวาแม่งได้หมดเลยเบอร์11
คู่สุดท้ายครับหอบกับด้อยโอกาสครับ
เป็นหอบ FC เจอด้อยโอกาสนะหอบนี่ลุ้นอยู่นะ
ด้อยโอกาสนี่
แล้วอ้าวจานไม่ว่าอะไรอาจารย์ปล่อยเล่นต่อ แต่อ้อมตัวมาลูกนี้ก็ล้มลงไปเองอาจารย์ไม่ว่าอะไร
เริ่มเดินลุกมาเล่นแล้วนะ
แล้ว ให้ออกมาสองตัวยิง
โอ้โห
ออกมาเซฟอีกแล้วผู้รักษาประตูแล้วยิงอีกทีนึงก็ไม่ตรงกรอบนะ
ไม่ได้ ฮะ เดี๋ยวดูกันนะ
ดูเพื่อนก่อนนะ
เพื่อนนะดูเพื่อนนะ นี่ครับถ้าไม่มีสนับแข้งก็อาจจะเจ็บกว่านี้นะ
ดีนะดีนะผู้เล่นทั้งสองทีมนะดูเพื่อนด้วยนะ
คู่ต่อไปหอบ FC ครับ
ครับ
แห่งหมู่บ้านแถวพระประแดงครับ
แห่งหมู่บ้าน แห่งหมู่บ้านพระรามสองนะ
มีข่าวดีมาบอกครับ
ครับ
โค้ชตีจะแต่งงานครับ
เย้
เย้ดีใจด้วย
เฮ้ย ไม่ได้หรือเปล่าอาจารย์ตาบอกไม่ได้อะไม่โดนใครอะ
ไม่โดนใคร มาจากประตูนะโอ้โหใจหายแวบเลยฮะ
แล้วเหลืองลงมา จันออฟ ยังได้อยู่
แบงค์
แบงค์ยิงหักข้อก็ไม่ตรงกรอบแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันไปเลยอะ
เสมอกันไป6-6
เสมอกันเฉยเลยฮะ
เสมอกันสุดมันเลยครับ
บอกเลยนะก่อนแข่งนะ12สัตว์เป็นทีมวางนะ
มีรางวัลอะไรปลอบใจไหมครับให้รางวัลปลอบใจมีไหม
เป็นคลิปพิเศษจากพี่ตีนะทั้งสองทีมนะ
มีไหมพะลงพะล็อกหรือมีไหมฮะ ผมถูกใจเหลือเกิน
ถูกใจน้องควักนะ